ร่วมสร้างสรรค์โดย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ดิง
สวัสดีครับน้องนนี่ครับวิลาศเฉิมเลิศครับลิงครับ
นรพัฒน์วงแหวนนนนี่ค่ะ
ค้นหาอีเวนต์เด่น
โปรโมทอีเวนต์ดัง
อีเวนต์ทั่วไทย
ใครจะไปยกมือขึ้นเย้
เย้ก็เรากลับพบกับรายการ The Event รายการที่จะนำท่านไปสู่อีเวนต์น่าสนใจประจำสัปดาห์
อืม ซึ่งสัปดาห์นี้จะพบกับ
ฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ หกสิบหก ครับ
นะปีที่แล้วมีไหมคะ
ไม่มีครับ
เพราะว่าปีที่แล้วเป็น
ฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครับ
โอ้ยมันเหมือนกันเลยค่ะพี่ จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่ว่าใครเป็นเจ้าภาพ ถ้าจุฬาเป็นเจ้าภาพก็จะขึ้นว่าจุฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นั่นเอง
อ๋อ ก็ให้ให้เกียรติกับเจ้าภาพ
ถูกต้อง
มีชื่อขึ้นต้น อ่ะมันมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับทำไมเราต้องมาแข่งกันด้วยเนี่ยจะเอาชนะ competition กันหรือเปล่า
โอ้จริงๆไม่ใช่คือเราต้องการที่จะให้นักศึกษาของสถาบัน
อือฮึ
สามัคคีกันก็เลยจัดให้มีงานฟุตบอลประเพณีขึ้นซึ่งจริงๆไม่ได้มีแค่ประเทศไทยนะพี่ที่ทำอย่างเงี้ยไม่รู้เขาเรียนเราเรียนแบบเราหรือเปล่า
อืม อ่าครับ แต่อย่างพี่พี่รู้มาในอังกฤษมีแข่งเรือใช่ไหมตรงตรงนั้นรู้สึกจะเป็นออกซ์ฟอร์ดกับแคมบริดจ์นะ
อืม โอ้ไฮโซเขาเลียนแบบเราแน่เลยหรือ
อืม <laughs> ได้ข่าวว่าเขาทำก่อน
อ๋อโอเค
อืม
อืม
แล้วก็เอ่ออย่างครั้งนี้ใช่ไหมครับครั้งที่หกสิบหกแล้วมันก็จะแข่งมาหกสิบห้าครั้งผลการแข่งเป็นยังไงบ้างนะที่รู้ว่าจำได้
อือหือ แฮ่ จุฬาชนะสิบสามครั้งค่ะธรรมศาสตร์ชนะยี่สิบสองครั้งและเสมอกันกี่ครั้งพี่
ครับ สามสิบครั้งครับปีนี้เราจะมาดูว่าจุฬาจะ
ถูกต้อง ทำลายสถิติได้หรือเปล่าจากสิบสามเป็นสิบสี่หรือเปล่าหรือว่าธรรมศาสตร์
อ่า หรือว่าทางตรงกันข้าม
ถูกต้องซึ่ง <coughs> จริงๆแล้วเวลาพูดถึงงานบอลเนี่ยมันจะมีสิ่งอื่นที่โดดเด่นมากกว่างานบอล
เพราะว่าเราไม่ไม่ไม่ได้ไปดูบอลใช่ไหม
ว่า เราจะไปดูสาวๆเอ้ยมันต้องสลับกัน
เราไปดูหนุ่มๆเอ้ย <laughs> อ่ะ
มันต้องไปดูหนุ่มกับพี่เออ
ก็จะมีเรื่องของแปลอักษรใช่ไหมครับมีเรื่องของขบวนพาเหรดแล้วก็จะมีตำแหน่งที่สำคัญอ่ะล้อการเมืองล้อการเมือง
ใช่หลอการเมือง ใช่
อันนี้ดูทุกทุกปีเลยนะฮะ
ใช่ซึ่งจุฬาเองเนี่ยจะมีตำแหน่งที่สำคัญที่เขาจะพูดถึงกันก็คือตำแหน่งผู้อัญเชิญพระเกี้ยวซึ่งเป็นตำแหน่งผู้ทรงเกียรติมากใครได้เชิญนี่แบบเป็นสุดยอดของชีวิตแล้ว
อืม อ่า
แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือคทากรนั่นก็คือ
ดรัมเมเยอร์ครับดรัมเมเยอร์
อะไรคะดรัมเมเยอร์นั่นเองส่วนธรรมศาสตร์มีอะไรบ้างคะ
มีทูตกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ครับอันนี้ก็จะเหมือนกับพี่ว่ามันคล้ายๆกันนะแต่ว่าเรียกกันคนละอย่างแค่นั้น
อ่าฮะ ถูกต้อง
อ่าแต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเขาทำเพื่อเพื่อที่จะบอกว่าเออเขาทำเพื่อสังคมอย่างปีนี้เนี่ยมีมีอะไรนะแนวคิดใช่ไหมครับมีธีมว่า
อือฮึ อ่าฮะ อยู่ร่วมกันอย่างสมดุลนั่นเองอืม
อ่าสมดุลสี่ด้านของเขา
ก็คือการเมือง
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
สังคม
สังคมและ
สิ่งแวดล้อมอืมท่องกันมาไม่หลุดเลย
แน่ <laughs> ใ
อือฮึครับก็อย่างอย่างที่บอกไปว่าจะมีธีมอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแล้วก็มีผู้เอ่อผู้อัญเชิญพระเกี้ยวมีเชียร์ลีดเดอร์
อ่าฮะ จริงแล้วที่สำคัญก็คือผู้เชียร์
ใช่แล้ว
ไม่จำเป็นต้องเป็นศิษย์ปัจจุบัน
เป็นศิษย์เก่าก็ได้
ศิษย์เก่าก็ได้ถูกต้องซึ่งจุฬาเองเนี่ยเขาก็มีแรงจูงใจที่จะให้คนมาร่วมเชียร์
อือฮึ อย่างนี้มีหลอกล่อ
เออคือ
มีของรางวัลมี บี บี นะครับมีแบล็คเบอร์รี่ให้สองเครื่อง
สองเครื่องนะคะ
ธรรมศาสตร์ก็มี
มีอะไรคะ
มี iPhone ที จี เอ้ยไม่ใช่ iPhone iMobile ครับแหม
สิบเครื่องเลยนะคะโอ้โห
<laughs> ครับดังนั้นก็สำหรับ
จำนวนเยอะกว่า
สำหรับผู้สนใจนะครับอยากจะเข้าร่วมเชียร์ไปพบกันได้เลย
อืม ใช่
ที่นี่ที่ไหน
สุเอ่อสนามกีฬาศุภชลาศัย
วันที่ สิบหก มกราคมครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ